สวัสดีค่ะวันนี้ดาด้าจะมาพูดประเด็นเรื่องฝรั่งเศสทำยังไงเพื่อเร่งฉีดวัคซีนโควิด รัฐบาลระดมหาสถานที่ฉีดวัคซีนทุกวันทั่วประเทศดังนี้ค่ะ 1. ตามโรงพยาบาล 2. ร้านขายยา 3. โรงละคร 4. สนามกีฬาแม้กระทั่ง Stade de France สนามกีฬาแห่งชาติ 5. สวนสนุก Disneyland 6. ค่ายทหาร 35 แห่ง และนอกจากนั้นยังรับฉีดวัคซีนให้กับคนที่เดิน walk-in เข้ามาด้วยถ้ามีที่ว่าง ฝรั่งเศสฉีดวัคซีนได้เฉลี่ยวันละ 400,000 คน กลางเดือนพฤษภาคมตั้งเป้าไว้ที่ 20 ล้านคน มาฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองและประเทศกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารน่ารู้ของฝรั่งเศส ขอบคุณค่ะ